สาม น้องก็มองแค่แถวที่หนึ่งกับหลักที่สามเท่านั้นสิครับเล่นเป็นตัวตัวไป ถ้าน้องคูณทั้งหมดใช้เวลาบักเอฟคือแบบว่าเยอะมากบักเอฟนี่นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าโจทย์แบบเนี้ยมันโจทย์กำลังให้เราใช้ sense ล่ะหนึ่งสามแปลว่าเขาต้องการแถวที่หนึ่งหลักที่สามน้องก็ไปดูแถวที่หนึ่งอัดกับหลักที่สาม นะฮะดูที่แถวที่หนึ่งหลักที่สามยกยกทั้งแถวทั้งหลักไปประกบกันให้กลายเป็น เท่าไหร่ครับตัวต่อตัวเลยแถวที่หนึ่งหลักที่สามแถวที่หนึ่งเจอหลักที่สาม สี่ บวกหนึ่ง บวกอีกหนึ่ง บวกอีกหนึ่งแล้วก็บวกอีกสี่ถูกไหมครับเป็น ตัวนี้ได้สิบเอ็ด โอเค ยกประกบเลยนะเขาต้องการแถวที่หลักที่สามเราก็ไปดูแถวที่หนึ่งแล้วไปดูหลักที่สามยกแถวหนึ่งหลักที่สามประกบกัน โอเค นั่นคือนิยามแต่นั้นก็ตรงนี้ก็คงไม่เสียฟอร์มแล้วสองหนึ่งดูแถวที่สองหลักที่หนึ่ง โอเคนะครับหานะไปดูแถวที่สองหลักที่หนึ่ง ไปดูแถวที่สองหลักที่หนึ่ง แถวที่สองหลักที่หนึ่งเขาต้องการแถวที่สองหลักที่หนึ่งน้องก็ไปดูแถวที่สองหลักที่หนึ่ง นะฮะหลักที่หนึ่ง เป็นเท่าไหร่แถวที่สองหลักที่หนึ่งเป็น สองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหก ถูกไหม สองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหกลบสาม ได้ เจ็ด แถวที่สามหลักที่สี่ แถวที่สาม หลักที่สี่ หลักที่สี่ก็ไปดูหลักที่สี่หลักสุดท้าย แถวที่สามหลักที่สี่เป็น แถวที่สามที่สี่เป็นศูนย์ ศูนย์ สามลบสี่บวกห้าเหลือเท่าไหร่เหลือโฟร์เนาะ โอเค เหลือเท่าไหร่ครับเป็นเศษสิบแปดลบออกสี่เหลือ สิบสี่เท่าอายุผมพอดี สิบสี่ อายุที่เหลืออยู่ อะไรเบนเบนถูกไหม
หามาหมดเลยครับ
นั่นแหละฮะภูมิภูมิปัญญาเขา ก็ดีครับเมื่อไม่มีภูมิปัญญาก็ต้องทำทางบื้อๆนี่แหละ โอเคนะนี่คือการคูณเมตริก การคูณเมตริก พี่อยากจะเช็คว่าท่านจะคูณแม่นไหม ยังยังไม่อยากขึ้น invert นะฮะขึ้น invert ปุ๊บจะจบ พวกที่โผล่มาพวกนี้มานั่งร้องไห้แน่ ไม่รู้เรื่องเลยทันที เดี๋ยวจะพาคูณแบบวิลิสมาหลาหน่อย ลบได้เนาะตัวนี้เนาะ love you เริ่มอยู่ พี่จะเติมตรงนี้เข้าไปก่อนนิดนึง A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  คือ A B C D A คือ A B C D ถ้าเราตั้งชื่อนะเมตริกซ์สองคูณสองเป็น A B C D นี่สมาชิกมันแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งเป็น A แถวที่หนึ่งหลักที่สองเป็น B สอง หนึ่งเป็น C สอง สองเป็น dog เราจะเรียกสัญลักษณ์นี้ว่า สัญลักษณ์นี้นะฮะ A absolute เนี่ยเรียกว่า det A det A det A ชื่อเต็มๆมันเรียกว่า determinant determinant เขียนไม่ถูก determinant determinant ภาษาบ้านเราเรียกว่าตัวกำหนด ตัวกำหนด นะฮะ determinant ตัวกำหนด det A absolute เมื่อเราใส่ absolute ในเมตริกซ์ เมตริกซ์ก็มี absolute เหมือนกันนะครับ แต่ absolute matrix นั้นเป็นได้ทั้งค่าบวกนะครับ ค่าบวก ค่าศูนย์ ค่าลบเป็นได้หมดนะครับ ไม่เหมือนกับ absolute ในจำนวนจริงที่เรารู้จักนะ ตัวเลขทุกตัวที่ใส่เข้าไปบวกหรือลบก็ตามเนี่ย ในจำนวนจริง เดิมทีในจำนวนจริงออกมาเป็นอะไรเสมอ เป็นบวกเสมอใช่ไหม แต่อันนี้มันเป็น absolute ของเมตริกซ์ เมื่อเป็น absolute matrix เราจะตั้งชื่อว่า determinant det A determinant หรือ absolute ภาษาบ้านเราเรียกตัวกำหนด มันอาจจะเป็นค่าบวกค่าศูนย์ก็ได้หรือค่าลบก็ได้แล้วแต่ไม่เกี่ยวกัน determinant ของเมตริกซ์สองคูณสองนี่จะง่าย คูณลงเนี่ยนะฮะ absolute A ตรงนี้หรือ det A ตรงนี้จะเท่ากับคูณลงคือเอา A กับ D คูณกัน คูณลงเขาเรียกว่าคูณลง ลบด้วยคูณขึ้น ลบด้วย C อ่า B C นะ A D ลบ B C คูณลงลบคูณขึ้น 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 เครื่องหมายตามจริงนะครับ คูณลงเป็นบวกก็ใส่บวก เป็นลบก็ใส่ลบไป อย่าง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 เช่นตรงนี้ B เป็น สามลบหนึ่ง สอง สี่อย่างเงี้ย นะฮะเราอยากรู้ det B นะฮะเราอยากรู้ det B เราอยากรู้ det B แปลว่า คูณลงตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเป็นสิบสอง คูณลงลบด้วยคูณขึ้นคูณขึ้นมันสองติดลบนะครับ คูณลงลบด้วยคูณขึ้น มันก็เลยเป็นสิบสี่ระวังเครื่องหมายตัวนี้คือจุดบอดของพวกเรา คูณลงลบคูณขึ้น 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 แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ง่ายไปนะทำแบบนี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเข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 าถามว่าเด็ก อยู่ภูเขาอ่ะเสียงมีกล้องออกมาด้วยนะ ติดนิสัยอยู่บนภูเขาอ่ะเสียงมันกล้องกลับมาแมวแมวนี่ชื่อสัญลักษณ์ของตัวแทนมูเซอร์นะฮะ มาเรียนอยู่นี่ แล้วแรกๆเขามาเขาไม่พูดไม่จาหรอกครับมาระยะหลังนี่เขาเริ่มคุ้นเคยคนเมืองหลวงแล้วเขาก็เลยพูดจาบ้าๆโอเค เล่นกูช็อตเดียวเล่นยาวเลยนะ det สอง บี ที นะถ้าให้หาอย่างเงี้ยแปลว่าน้องก็ลองมา run ใหม่เลย บี ที คืออะไรหา บี ที แล้วเอาสองคูณเข้าไปใช่ไหม บี ที บี ที คืออะไร บี ที บี ที เป็น บี ที เป็นสามลบหนึ่ง สองสี่ สอง บี ที สอง บี ที ก็เป็น แม่อีกทีหกอีกทีหก สี่ ลบสองลบสองก็ไม่เห็นสิ อ่าติดลบสองนะฮะเล่นเด็กใหม่ได้สองคูณอะไรเป็นแปด โอ้ กวนตีนดูมันดูมัน ทีนี้เราเราได้แล้วนะครับเราถึง take det เราก็ take det เราก็ใส่ det เข้าไป det ก็เป็น สอง บี ที สอง บี ที เท่าไหร่ครับ เมื่อกี้เราสัญญาว่า ดี ที คืออะไรคูณลง ตุ๊ดเป็นตุ๊ดเป็น สี่สิบแปด ลบด้วยคูณขึ้น ลบแปดลบช้อนลบนะครับลบช้อนลบเป็นห้าสิบหก โอเค โอเค ก่อนกลับบ้านนี่ที่จะลองเทสศักยภาพท่านดูวันนี้ไม่มีการบ้านหรอกเพราะพรุ่งนี้ค่อยให้ ว่าเผื่อเพื่อนโผล่มาจะได้พร้อมเพรียงกัน เฮ้เฮ้ ใครอยากกลับบ้านนะแมวแมว แมวอยากกลับบ้านอยู่ใช่ไหม อ่าแมวโชว์นะครับทุกคนทำด้วยตัวเองนะครับ เฮ้ยเฮ้ย นี่คือ B ที่ให้นะครับเอาตั้งใหม่เลยดีกว่าเท่กว่า ถ้าให้ A เป็นเมตริก หนึ่งลบหนึ่ง หนึ่งสองไม่ต้องเอาเยอะหรอกเดี๋ยวจะเกิดการปวดหัว จงหา เดตของ A กำลังสองลบ สอง A transpose และก็ transpose อีกทีหนึ่งมีค่า เท่าไหร่ อ่าก่อนกลับบ้านวันนี้ เรียนมาง่ายๆ
เดี๋ยวเอาผ้าปูมานอนนี่
ไปนอนข้างบนไปห้องแอร์สบายไปไปนอนอยู่ข้างบนดาดฟ้า ไม่ได้ครับ A กำลังสองว่าน้องต้องเอา A คูณกันสองครั้ง A กำลังสองนะครับแปลว่าน้องต้องจับ A คูณ A นะ จับ A เมตริก A คูณเมตริก A
แป๊บนึง แล้วแมวแล้วจะกลับบ้านกัน
แมวเอ้ย ยายมานั่งหน้ามันจะอยู่ อยู่กับเพื่อนชั่วก็ชั่วมันเพื่อน
เจ็บเลยนะ
<laughs> รู้สึกได้ว่าตัวเองชั่วก็ยังดีอยู่นะ ตัวไหนจ๊ะตัวไหน หมายหมายความอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ เราก็ทำให้เสร็จก่อนไง เอา A คูณกันเสร็จน้องค่อย transpose ไง ก็หรือหรือไม่ก็ transpose ก่อนแล้วค่อยยกกำลังสองก็ได้ความหมายเดียวกันมันก็จะกลับกันมาเป็นอย่างนี้เป็น A transpose แล้วก็กำลังสองอันเดียวกัน ใช่ป่ะ แต่ตัวนี้มันเป็นบวกลบวงเล็บมันคุมอยู่ตรงนี้นะ วงเล็บคุมอยู่น้องก็ทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนบวกลบให้เสร็จก่อนก็ค่อย transpose ทีเดียวก็ได้
ไม่ลืม transpose ก็จะเป็นหนึ่งสอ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 ง สองสองเราขึ้นยังไงวะ
เอ๊ะเสร็จแล้ว
เฮ้ยใจเย็น
มันมีความจริงอยู่อย่างหนึ่งเบนทำเสร็จกับทำให้ถูกต้องมันต่างกัน
เบนก็คงเป็นเราคนคนลงหาลงหา
ถ้าทำสองอย่างพร้อมกันได้จะดีมาก
สองสองสี่ สองสองสอง
มั่นใจ
เอ๊ะ
โอ้ยมั่นใจ
อ้าว
อ้าวพี่นะ
ทานสโพ
ไม่บอกว่า
ต้องทานสโพ
ต้องทานสโพบังหลังไม่ใช่บังหน้า
ทานสโพบังหลังไง
แล้วมัน
ทานสโพ
แล้วมึงโพสอะไรเงี้ย
ได้แล้วเว้ย
หลังเลย
เอาก็เลยว่าต้อง
เฮ้ยมันจะเป็นแล้ว
ใช่ ใช่ฉันหรือเปล่า
ที่ต่อเลย ลบสองห้าลบห้า
อ๋อลืมไม่ได้ ลืม dot A
ฮะ ตอนเนี้ย
ยี่สิบข้อเท้าเนี่ย
มันแตก
อ๋อ
ต่างมากเลยให้กูได้ ลบเก้า
เข้าหามกระดาษกูเรียงเดียว มันเยอะจัง เขาจะได้ประมาณอ๋อ เฮ้ยต้องบวก เอาบวกได้ไง
เอาพี่บนลบล่างใช่ไหม
ตัวนี้
เออฉันหรือเปล่า
ต้องบวก เออ
ทำงานอะไรให้ฉันหรือเปล่า
อย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้มาตั้งอันนี้ตั้งได้
อันนี้เจ็ดพอดีถูกแล้วครับ เจ็ดถูกแล้วครับ
ยี่สิบเจ็ด
ไปกูหาไปเตรียม
ไปตัวแทนหมู่บ้านส่งคำตอบ
บ้าเหรอแต่กูหาไม่ได้ล่ะเฮ้ย
แม่
กูหาได้ลบเก้าไอ้เนี่ย
ไอ้สัตว์
กูได้นอนอยู่บ้านกูได้นอนที่ ก็คือเอกำลังสองไปก็กำลังกำลังไปสองไปสิ
ตัวนี้
เย่เป็นก็เลยหนึ่ง ใช่ไหมเย่ เย่ อีทีเสิร์ชมันแรกก็หนึ่งใช่ไหม
ติ๊กต็อก
เงินเฉย
อ่านมาบท นี่ยัง นี่ยัง
เราจะทำกัน
ได้สักพี่ไหมยี่สิบเจ็ดไหม
เข้ากัน
อันนี้ อันนี้ยังอันนี้
ได้ไหมเข้ากันไหม เราเราทำไปทีละส่วนเลยนะพวกเราอย่างเช่น a กำลังสองเนี่ยน้องก็จับ a คูณ a ได้ตั้งไว้ก่อนที่อะไรนะ
กำลังสอง
ไม่เราก็ทำ a อย่างอย่างตรงนี้ n transpose น้องก็ใส่ transpose เข้าไปก่อนก็จะกลายเป็น หนึ่งลบหนึ่งตั้งลงมาใช่ไหมแล้วก็เอาสองคูณเข้าไป เออและ a สอง a ทาน เออค่อยคูณเข้าไปข้างใน พอคูณในเสร็จเขาบอกให้เอาน้องเอามาลบกันใช่ตรงนี้นะนี่นี่คือ a กำลังสองใช่ไหมนี่คือ a กำลังสอง
เอาเอาขึ้นไปดู
นี่สอง a transpose เขาบอกให้ลบกันพี่ก็เอามาลบกันก่อนเนี่ยลบกันก่อน เจ้านี่ลบเจ้านี่ได้ลบสอง เจ้านี่ลบเจ้านี่เป็นลบห้าเจ้านี่ลบเจ้านี่ลบช้อนลบเป็นห้านะฮะตัวนี้ลบนี่ลบหนึ่งเสร็จแล้วพอเราได้ตรงนี้เสร็จเขาบอก transpose เราก็ transpose ก่อนจนได้ครบตามที่ต้องการแล้วเราค่อยใส่ det เข้าไป ค่อยใส่ det เข้าไป ก็จะไม่ให้การบ้านก็ฝากการบ้านข้อหนึ่งแล้วกันนะนะนะเบนะนะนะ การบ้านใช้โจทย์ข้อเดิมนี่แหละครับใช้ถามว่า det ลบ a กำลังห้า a คูณกันห้าครั้ง แล้วก็ transpose มันจะได้เท่าไหร่ ไปซ้อมคูณพูดง่ายว่าซ้อมคูณเอา a คูณกันห้าครั้งได้เท่าไหร่ พอไหมข้อเดียว โอ้โหเป็นครั้งแรกที่พวกเราอยากได้การบ้านเยอะข้อสอง <laughs>
อยากบวช
เฮ้ย
สี่ยกกำลังสองติดลบอีก
เอาอะไรเอายากๆเนาะ
A ยกกำลังสอง
เอายากๆ a กำลัง สี่บวก a กำลังสามบวก a กำลังสองบวก a กำลังหนึ่งบวก i love you
อะไร
โอ้มันก็ได้จาก a กำลังห้ามาบวกกันกับ i ก็เด็ดก็จบเพราะว่า a กำลังห้ามีแล้วมันก็ต้องมาจาก a กำลังหนึ่งไปคูณ a กำลังกัน a กำลังสองมาคูณกัน a กำลังสามกัน a กำลังสี่ก็จับมาบวกกันใหม่แค่นั้นเองใช่ไหม
ล้มลงกี่ครั้ง ช้ำมากี่หน เจ็บและทุกข์ทน อยู่กับการแพ้ ท่าทางอ่อนล้า หน้าตาอ่อนแอ แต่อย่ายอมแพ้ขอแค่มีกำลังใจ เมื่ออุปสรรคยังคอยอย่าปล่อยให้มันได้ใจ รวบรวมพลังเอาไว้แล้วก้าวไปอย่ากลัว อย่าบอกว่ายอมแพ้ถ้ายังมีลมหายใจ อย่าบอกว่าไม่ไหวถ้าเรายังมีความฝัน พลังแห่งชีวิตจะพาไปยังจุดหมายในสักวันความฝันของฉันต้องกลายเป็นความจริง พบความผิดหวัง ที่ทำเราท้อ แต่จะไม่รอ ให้มันทำร้ายแม้จะยากเย็น แม้ไกลจุดหมายแต่ว่าสุดท้ายเป็นยังไงต้องไปถึงมัน เมื่ออุปสรรคยังคอยอย่าปล่อยให้มันได้ใจ รวบรวมพลังเอาไว้แล้วก้าวไปอย่ากลัว อย่าบอกว่ายอมแพ้ถ้ายังมีลมหายใจ อย่าบอกว่าไม่ไหวถ้าเรายังมีความฝัน พลังแห่งชีวิตจะพาไปยังจุดหมายในสักวันความฝันของฉันต้องกลายเป็นความจริง <laughs>